มีการ อบรมผู้นำธรรมาภิบาลท้องถิ่นรุ่นที่หนึ่งในจังหวัดปทุมเนี่ย
ครับ
ความพึงพอใจท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจะต้องเรียนอย่างนี้ครับพิธีครับต้องกราบขอบคุณผู้นำชุมชนทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าการจัดอบรมของเราการจัดเราสามารถจัดขึ้นมาได้
ครับ
จากการช่วยเหลือของน้องๆจากการช่วยเหลือของสมาชิกภาคีเครือข่าย จากการช่วยเหลือของพลเอกจรัญนะครับพลเอกดรกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐ แต่เราจะอบรมไม่ได้เลยหากเราไม่มีผู้นำชุมชน
ครับท่าน
นะครับ
ครับ
เรากำลังสร้างต้นกล้าแห่งความดีต้นกล้าแห่งธรรมาภิบาลเพื่อให้ไปงอกงามในชุมชนทุกๆชุมชนเจ็ดสิบชุมชน
อืมครับ ครับ ครับท่าน
เหมือนคำที่ท่านผู้ว่ากล่าวไว้นะครับ
ครับ
ท่านอยู่ทุกที่
ครับท่าน
ท่านให้เอกชนสนับสนุน
ครับ
ในการตรวจสอบความโปร่งใสของภาครัฐ
ครับท่าน
นะครับการตรวจสอบความโปร่งใสของภาครัฐเนี่ยจึงทำให้กับ นะครับผู้นำชุมชนทุกๆท่านนะครับสามารถเข้าร่วมกับภาคีเครือข่ายได้ โดยนำหลักธรรมาภิบาลนะครับการสรรหาคนดีนะครับมาดูแลชุมชนนะครับการสร้างกรอบคือหลักนิติธรรมในชุมชนของท่านนะครับการมีส่วนร่วมภาคประชาชนของในชุมชนของท่านนะครับมีความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับความคุ้มค่านี้จะเกิดขึ้นกับชุมชน นะครับในเมื่อขยายจากชุมชนไปสู่อำเภอสู่จังหวัด มันก็เป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นครับพี่ทีครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นสังคมไปสู่ระดับประเทศ
ครับผม
แผ่นดินไทยเราสามารถอยู่ได้ด้วยหลักที่พอเพียง
ครับท่าน
การพอเพียงแล้วแบ่งปันนะครับ
ครับท่าน
เหมือนกับในหลวงรัชกาลที่เก้าสร้างหลักพอเพียง
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่สิบสานต่อและแบ่งปัน
ครับท่าน
ครับ
เออ